กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha กับคุณผู้ชมค่ะ พี่น้อยก็ได้เปิดประสบการณ์แม่บอกได้เลยว่าพี่น้อยเนี่ยกับ FJR 1300cc นั้นอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ครับ
ผ่านมาเยอะแยะมากมายจนกระทั่งตั้งแต่พี่น้อยยังขี่ FJR ยังไม่มั่นใจเรื่องของการเข้าโค้ง
ครับ
จนได้ไปเรียนแล้วก็มั่นใจในการเข้าโค้ง แม่ขับยาวไปถึง MotoGP ที่เซปังเซอร์กิตเลยนะคะ
ครับ
นั่นก็คือความฝันที่พี่น้อยมีฝากไว้ให้กับ FJR 1300cc แล้ว
ครับ
พี่น้อยก็ต่อยอดเรื่องของความฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้อยคะพี่น้อยประทับใจอะไรรุ่นนี้
อืมครับ รถ FJR เนี่ย คนเขาเรียกว่าเป็น touring แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยมันเป็น sport touring นะครับ touring ด้วยเป็นรูปลักษณ์นะครับแล้วก็สมรรถนะนะครับเรื่องของสปอร์ตก็มี fairing ที่เหมือนรถสปอร์ตสามารถ
มันลู่ไป
protect ในเรื่องของลมให้กับเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยรถ FJR ก็ยังมี feature หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่กันลม ซึ่งสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับกรณีที่ผมไปมาเลเซียฝนตก ถ้าผมนั่งตรงๆเนี่ยฝนก็เข้าหน้าผม
เข้าหน้า
เข้าหมวกกันน็อกทำให้ผมมีฝ้ามีอะไร
ค่ะ
ผมก็ยกชิลตัวนี้ขึ้นซึ่งเป็นชิลไฟฟ้านะฮะ ถอดแล้วนะนี่ครับคือชิลไฟฟ้านะครับ อันนี้เมื่อเราวิ่งไปแล้วเวลาเจอฝนนะครับเราก็ยกชิลอันนี้ขึ้นมาชิลตัวนี้ก็จะบังตัวเรานะครับลมกับฝนที่มาครับก็ไปก็เลยศีรษะเราไปก็ไม่มี
เราก็หมอบนิดนึง ก็ถือว่าเป็นระบบ
ครับนะ
automatic นิดนึงเนาะ
ครับ อันที่สอง
ที่ให้ความสะดวก
รถคันนี้มีเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเยอะนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ อยากจะบอกว่าสั่งได้ครับสั่งได้เราวิ่งอยู่สัก150เนี่ยเราบอกจะไป200นี่ นิดเดียวไปแล้วนะครับ อันที่ 3 ครับ
สั่งได้
รถคันนี้ขับนุ่มนวลเพราะว่าขับด้วยเพลา นะครับ ผมเห็นหลายๆคนใช้รถที่ขับด้วยโซ่นะอันนั้น ก็ดีส่วนหนึ่งนะครับออกตัวเร็วแต่ว่าเพลาเนี่ยออกตัวนุ่มแล้วก็บำรุงรักษาง่ายไม่ค่อยมีผลนะสบายมากนะครับที่สำคัญเวลาเราปิดคันเร่ง เพลาตัวนี้จะช่วยเรา ลดความเร็วคือช่วยเราเบรก ไปในตัวนะครับ มีกระเป๋าสองข้างนะครับใส่เสื้อผ้าเวลาเราเดินทางเนี่ยมีกระเป๋า2ใบพอแล้วนะครับแล้วถ้าเราจะออกไปที่ไหนเราเปิดกระเป๋าแล้วใส่หมวกกันน็อกเก็บไว้ได้นะครับ
สบาย
ครับ ก็เป็นรถที่บอกได้จริงๆว่า ดีจริงๆครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ น่าเอารถอันนี้มาใช้นะครับ คราวนี้ ผมก็มีเพื่อนๆที่ไปเจอกันก็ขับขี่ FJR เหมือนกัน หลายคันก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะจัดชมรม FJR ครับนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็พยายามสร้างกลุ่มนะฮะสร้างไลน์ขึ้นมา แล้วก็ พยายามรวบรวมนะครับเราก็รวบรวมได้10คันนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่ารถ
10คัน
FJR เนี่ยปกติจะเป็นรถใช้ในราชการ ไปใช้สำหรับ
รถนำขบวน
นำขบวนนะครับแต่ว่ารถที่จะใช้ส่วนบุคคลเนี่ยมีน้อยนะครับ ก็มีที่ผมรวบรวมได้นะ10คนโดยได้รับรายชื่อจากทาง Yamaha ผมก็ไปติดต่อโทรหาติดตามมาเจอกัน10คันก็ไปรวมตัวกันที่ เมกาบางนาตอนเช้านะครับแล้วก็ขับขี่กันไปที่พัทยานะครับ
ค่ะ
ไปรวมตัวกันอีกทีหนึ่งที่วัชรมาลี แล้วก็พากันไปที่เรือจักรีนฤเบศร นะครับแล้วก็กลับมาขี่แข่งกับเครื่องบินที่สนามบินบางพระ แล้วก็มาปิดทริปที่เมกะบางนานะครับต้องขอบคุณเมกะบางนาที่ให้สถานที่เราจอดกลางลานที่เมกะบางนาเลยตอนนี้น้องๆก็ เหมือนมอบหมายให้ผมเป็นประธานชมรม FJR นะครับก็ผมจะต้อง แนะนำนะครับ เพื่อนๆวันนั้นก็ได้ชวนพี่นิกกี้ไปลองขี่ยืมรถที่ศูนย์ไป แล้วกลับมาพี่นิกกี้ก็มาซื้อ FJR เป็นหนึ่งคัน อันนี้ก็ลอง
ถือว่าพี่น้อยมีความผูกพันกับ
ครับ
Yamaha FJR เป็นอย่างยิ่ง
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่ FJR เริ่มที่จะ มีขายออกสู่ Yamaha Rider ครับพี่น้อยก็เป็น
ครับ
ลูกค้าต้นๆเลย
ครับ
ใช้คำว่าต้นๆเลย แล้ววันนี้พี่น้อยก็สามารถรวบรวมได้ทั้งหมดประมาณ 10 คน
10 คน
10 คัน
10 คัน
แล้วก็มีการออกทริปเล็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วพี่น้อยในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีชมรม
ครับ
FJR ก็ถือว่าพี่น้อยมีความผูกพันแล้วก็สนุกกับรถคันนี้แต่พี่น้อยคะ
ครับ
เวลาเราไม่พอขอถามนิดนึง สัปดาห์หน้าเนี่ยพี่น้อยยังมีรถของ Yamaha ที่ออกจากศูนย์นี้ด้วย แต่รถมันคนละอารมณ์กันเลย
ครับ
อันนี้เป็น Sport Touring
ครับ
แต่รถสัปดาห์หน้านั้นของพี่น้อยไม่ธรรมดาคุณผู้ชมคะมันเป็นแนว adventure
อ่า
พี่น้อย อะไรกันนี่ ทำไมพี่น้อยถึงแบบว่าเปลี่ยนอารมณ์ ถ้ามีภรรยาก็พูดง่ายมีภรรยาหลายคนนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมชื่อน้อยใครก็เป็นภรรยาน้อยหมด
จบกัน
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> พี่น้อยคะ
ครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยขออนุญาต
ครับ
เปิดรถ หรือว่าภรรยาคนใหม่ของพี่น้อย ก็คือภรรยาน้อยนี่เอง
อืม
<laughs> แต่ภรรยาคนนี้
<laughs> ไม่ดี ครับ
รูปร่าง สะโอดสะองใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เป็นรถในแนว adventure ซึ่งเคยเปิดประสบการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ระดับผู้ใหญ่ระดับนี้
ครับ
อายุก็ไม่ธรรมดาขนาดนี้ แต่ทำไมหลงไหลการขับขี่รถแนว adventure ได้
ครับ
มันคนละเรื่องกันเลย
ครับ
คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ